ขึ้นมาด้วยหายไปไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยน่าจะอร่อยนะคงไม่เหนียวแล้วมั้งพี่รัฐ
ฮะ
นี่นะ
เออ
<laughs> ถกออกจากอันนี้
โอ้ กำลังออก คงไม่เหนียวหรอก
อันนี้ต้นผักกูดมั้งเนี่ย
อืม
แต่ว่า ผักกูดมันก็ช่วงนี้มันก็ขึ้นเร็วแล้วมันก็ ไปเร็วเหมือนกันนะผักกูดนะแก่เร็ว
อืม ในป่าพี่มีแต่เฟิร์นแหละ เฟิร์นชนิดไหนเป็นเฟิร์นชนิดไหน คนบ้านเขานี่กินหรือเปล่านี่เขามาเขาเก็บกันหรือเปล่า
จริงนั่นนะ อืม ตรงนี้
อ๋อ
เอาไปลวกกินกับแจ่วบองดีกว่า
เออ
เมื่อวานผัดน้ำมันหอยแล้ว ได้ไป นิดนึง
อืม
ดูพ่อใหญ่แกก็ขยันเก็บนะแฟนหนูไม่เก็บเลยเมื่อวาน ยืนดูเฉยๆ
ก็เหมือนไปเก็บเห็ดเอามาทุกเห็ด
<laughs> เอามาทุกเห็ด
เออเห็ดเบื่อก็เอา โอ้
เห็ดมันปูหนูยังมีอยู่ 3-4 ห่ออยู่น่ะ
เห็ดก็มีนะ น้องเขาบอกว่า ช่วงสงกรานต์ที่มอสเขาคนไทยเขารวมกันจัดสงกรานต์นะ
เอ้าจริงเหรอ
เออ ลองถามเพื่อนดูสิ
อ๋อ
เขาชวนอยู่ว่า
เออคือแต่ว่าทางโน้นคนไทยเยอะเนาะ
เออ แต่ก็คนไทยเยอะเหมือนกันแต่เขาไม่รวมตัวกัน
เออ
อืม ก็เลยถามว่า พี่จะไปไหม
อ๋อ
เออ
น่าจะจัดอยู่ในวัดนะมึง
อืมเพราะว่าที่นั่นมันเป็นวัดแกว่าเงี้ย
อืม
โอ้ยนี่ไงเอาไปปลูกด้วย
มันขึ้นมาไอ้นั่นเลยเดี๋ยวเพราะมันเปียกอยู่
เออมันจะเอาง่ายเดี๋ยวจะไปใส่ในกระถาง
ใส่ในกระถางดูเป็นดอกพอดี
เออไปใส่ในกระถางทีนี้มันมีเม็ดขึ้นมาด้วย โอ้ใช่เลย โอ้ยจะปลูกผักอะไรเนาะปีนี้ปลูก ผักสลัด
มีแบบมีพริกอยู่
จะผัก
นั่งเก็บ ผักกระเทียม ถ่ายวิดีโอ ลง YouTube
ไปปลูก
ยังได้อยู่
เอาไปปลูก สวนปลูกได้ไงมันมีเม็ดติดมาด้วยนี่มันจะเอาง่ายนี่ นี่มันเล็กๆอยู่นี่ เอาไปนั่นแหละเผื่อมันรอด
เย็นเย็นก็เย็น
ถ้าอากาศมัน ถ้ามันไม่เหมาะมันก็อาจจะไม่เกิดแต่ว่าที่คนไทยเขาไปปลูกก็ มันก็ขึ้นดีอยู่นะ โอ้ยน้ำก็เย็น
แค่นี้ก่อนนะคะเก็บผักก่อน